ก็คือว่า เรานะครับเราเนี่ย นะครับเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราเองนะครับ ถ้าเกิดว่ารับราชการนะครับ ถ้าเราไปผูกติดกับนายนะครับ เราติดกับนายเนี่ยถ้านายขึ้นนะครับ เราก็ขึ้นด้วย ถ้านายลงนะครับ เราก็ลงด้วยนะครับ ชีวิตผมนะครับ ก็อยู่แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อยู่กับนายตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะ control ได้นะครับ ก็คือชีวิตของเรานะครับ เรา control ได้คือเราไปทำงานนะครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรทั้งหมดได้หมดเลย นะครับ แต่เราสามารถควบคุมตัวเราเองได้นะครับ ในทุกๆสถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือตัวของเรานะครับ เพราะเพราะฉะนั้นลดนะครับ ลดการพึ่งพิงนะครับ ลดการพึ่งพิงกับกับใครสักคนหนึ่งนะครับ อย่าไปผูกติดชีวิตกับใครนะครับ เราต้องเป็นคนกำหนดนะครับชะตาชีวิตของเราเองนะครับ อันที่สามนะครับ อันที่สาม